และนี่คือ IM LS หก นะครับ รถไฟฟ้าที่ MG เอามาโชว์นะฮะ แต่ไม่ได้แปะโลโก้ MG แปะแบรนด์ IM ซึ่งที่ประเทศจีนเนี่ย แบรนด์ IM เป็นบริษัทจากการร่วมทุนของ SAIC นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ MG เหมือนกันนะครับ SAIC เนี่ยเขาแบบ joint venture ร่วมทุนกับหลายแบรนด์ แต่สำหรับแบรนด์ IM SAIC ร่วมทุนกับ Alibaba นะก็เป็นแบบกลุ่มทุนของจีนยักษ์ใหญ่ที่ล้ำมาก ๆ ในเรื่องของแพลตฟอร์ม เรื่อง เอ ไอ เรื่องเทคโนโลยี แล้วก็รถแบรนด์ IM เนี่ยมันจะค่อนข้างจะพรีเมียมที่จีนนะฮะทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีดีไซน์ สมรรถนะของรถนะครับ วันนี้ MG เอามาโชว์ตั้งอยู่ในบูธ MG เพื่อจะสอบถามคนไทยว่ารถแบบนี้คนไทยสู้ไหม ถ้าเขาจะเอาเข้ามาขาย ถ้าที่จีนเขาประกอบพวงมาลัยขวา นึกออกไหมครับ ตอนนี้มันเป็นพวงมาลัยซ้าย มันเป็นอะไรที่ล้ำมากนะฮะ เราไม่ค่อยเห็นนะ รถที่เป็นแบรนด์จีนติดตั้ง LiDAR LiDAR นี่คือเลเซอร์สแกนนะครับ มันจะเหนือยิ่งกว่าพวกเรดาร์พวกกล้องสเตอริโอนะ ถ้าเห็นเป็นกล่องสีดำแบบนี้เป็นเลเซอร์สแกน รองรับการขับขี่แบบอัตโนมัติก็คือ Autonomous Driving นะฮะ โอ้โห วันนี้เอามาโชว์ แล้วก็ผมดูfeedback นะ ผู้หญิงชอบมาก รถคันใหญ่เป็นสไตล์ SUV เป็นสไตล์ coupe ที่เมืองจีนเนี่ย ยอดขายของเขาก็คือแข่งกับ Tesla Model Y นะฮะ ก็คือตลาดนั้นเลย แต่ของที่ได้ล้ำกว่านะครับ ทั้งในเรื่องของความจุแบตเตอรี่ ความแรงต่างๆนะความจุแบตเตอรี่ระดับ ร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง และตัวนี้นะครับมาพร้อมมอเตอร์ สอง ตัวเป็น Dual Motor ความแรงระดับ แปดร้อย แรงม้า คือหน้าตาหวานๆน่ารักแบบนี้นะฮะ แต่สมรรถนะโหดจริงๆ แบบย้อนแย้งสุดๆอะนะ แล้วก็ภายใน ผสมผสานกันระหว่างความหรูกับความน่ารักเอามาดู โอ้โห ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ากล้องรอบคันเลยนะครับ มีกล้องทั้งในส่วนของที่แก้มนะฮะ ที่กระจกมองข้าง พวกนี้ก็เป็นกล้องรอบคัน ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้องที่สแกนรถที่วิ่งมาด้านข้างนะมีกล้องที่เสา บีด้วย สุดมากนะฮะ ระบบห้ามล้อ Continental เนี่ยระบบห้ามล้อเป็นแบบ Conti เต็มระบบเลย เปิดไฟฟ้านะ เปิดอัตโนมัติ ดูภายใน นี่เป็นแบบโยกนะครับ โอ้โห เหมือนขับยานเลย เฮ้ย เห็นไหมครับ จอมาตรวัดเรือนไมล์มันเลื่อนขึ้นลงได้ แล้วระหว่างที่เราใช้งาน เราก็สามารถปรับลดมันลงได้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันบังสายตา ส่วนตัวอักษรไอคอนต่างๆ มันก็ย่อขยายตามการใช้งานโหล้ำสุดๆ เบาะนั่งสบายด้วย หลังคาสูงมาก ที่เห็นเป็นยานนี่ก็คือตัวรถนะครับ นะแล้วเราสามารถสั่งเปิดประตูด้านท้ายจาก การกด นะฮะด้วยระบบสัมผัสได้นี่แค่กดค้าง
尊敬的各位嘉宾，现在是二十一时四十分，
confirm หน่อยเพราะว่า
您还能继续在挑战者馆
เปิดประตูด้านหลัง แต่เวลาที่ปิดนะครับก็กด
一至三号厅参观第四十届
ค้าง
泰国汽车博览会，大约二十分钟。谢谢。
มันล้ำสุดๆ โอ้โห นะฮะ โอ้ประกอบพวงมาลัยขวา เอามาขายเลยครับ บอกเลยว่าขายดีแน่นอน ดูด้านหลัง เบาะนั่งเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นทรงแบบก้อนขนมปัง มันก็จะเป็นก้อนนะฮะ เนี่ยเป็นแพร แล้วมันนุ่มมาก เฮ้ย นี่ขนาดผมตัวใหญ่มากนะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร เอาให้คุณดูด้วยสายตา มันนั่งสบายมากครับ โอ้โห ล้ำจริงๆครับ เอามาขายเถอะ นะ ขายโดย เอ็ม จี ก็ได้ นี่ฮะ โลโก้ ไอ เอ็ม กดสวิตช์ตัวนี้ ห้องสัมภาระท้ายใหญ่มาก กล่องเก็บของอย่างลึก แล้วก็วัสดุนะครับ เป็นไฟเบอร์คอมโพสิต น้ำหนักเบา นะฮะ จะได้ประหยัดพลังงานไฟฟ้า โห ดีไซน์แบบ coupe นี่ ข้างบนนี่มีกล้องนะฮะ สามารถ มองภาพจากกล้องด้านหลัง โดยที่เราไม่ต้องใช้กระจกมองหลังเลย กระจกมองหลังเนี่ยพับเก็บไปได้เลย แล้วดูภาพจากจอตรงกลางก็ได้ โห ล้ำสุดๆครับ แล้วก็จุดชาร์จไฟอยู่ฝั่งนี้ นี่ ถ้ามาไทยก็ทำเป็น ซี เอส Combo Type ทู ไป
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด